สวัสดีมีความสุขนะคะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคน วันนี้พบกับแม่หมอช่อง Abundant Love Tarot อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อเรื่อง ตัวตนของคุณ จะถูกกะเทาะและขยับขยายนะคะ ตัวตนของคุณจะถูกกะเทาะและขยับขยาย เดี๋ยวเราจะมาให้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ เปิดเล่าเรื่องราวของคุณเลยว่าจะมีสิ่งใดบอกกล่าวคุณบ้าง ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอก็ขออวยพรให้กับทุกๆคนที่มาพบเจอพบเห็นคลิปนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุข คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนา มั่งคั่งมั่งมีในอาชีพหน้าที่การงานรายได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยจ้า แม่หมอจะใช้ไพ่ทาโรต์ทั้งสองสำรับนี้นะจ๊ะ เปิดให้คุณ ขออนุญาต คุรุครูบาอาจารย์ องค์ประจำตัวของข้าพเจ้า และคุรุครูบาอาจารย์ องค์ประจำตัวของผู้ที่มาพบเห็นคลิปนี้ สิ่งใดที่ควรรู้ให้ได้รู้ สิ่งใดที่ควรเห็นให้ได้เห็น ขอให้ออกมาตามหน้าไพ่นะคะ ใต้สำรับเป็น6ไม้6ดาบนะจ๊ะ ใต้สำรับเป็น6ดาบ คุณจะมีความสุขและก็เป็นคนอารมณ์เย็นนะคะ6ดาบคือการที่ได้ไปเที่ยวไปตากอากาศไปพักผ่อน ไพ่ใบนี้เป็นไพ่เกี่ยวกับน้ำเนาะ คุณจะเป็นคนอารมณ์เย็นอารมณ์ดี แล้วก็เป็นคนที่มีสติแล้วก็อ่อนโยนนี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกัน5ใบนะจ๊ะว่าตัวตนของคุณเป็นอย่างไรบ้าง คุณจะได้กะเทาะสิ่งใดออกจากตัวตนของคุณ ตัวตนของคุณจะได้ขยับขยาย ไม่ใช่อ้วนนะคะ เรื่องปกติ <laughs> ขยับขยายคือการอ้วน 5ใบมีอะไรบ้าง ไพ่พระสังฆราชนะคะ Hierophant ตัวตนของคุณนะจ๊ะ เจ้าชะตา5ใบนะจ๊ะ คุณเป็นคนมีสติปัญญาความรู้ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกปักรักษาและดูแล คุณจะเป็นคนที่ชอบศึกษาธรรมะหรือชอบปฏิบัติ ไหว้พระสวดมนต์หรือมีจิตใจที่เข้าหาทางธรรมหรือตื่นรู้เนาะหรือตื่นรู้ จะพบช่องทางสว่างไสวจากเบื้องบนคอยเตือนสติคุณอยู่เสมอ ให้คุณมีสติสัมปชัญญะที่สว่างไสว 5ไม้เท้านะจ๊ะ 5ไม้เท้าคือ การไม่ลงรอย หรือการลังเล สงสัย กับหลายๆเรื่อง กับหลายๆเรื่อง 10เหรียญนะจ๊ะ Ten of Pentacles คุณจะเป็นคน active เรื่องงานเรื่องเงิน เห็นไหมคะ คุณลังเลสงสัยในการสร้างและทำทุกๆช่องทาง กลัวมันไม่สำเร็จ กลัวมันเป็นไปไม่ได้ ความคิดของคุณ แต่จริงๆแล้วมันก็สำเร็จนะจ๊ะ 10เหรียญโชว์มาขนาดนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณ จะได้กระเทาะตัวตนของคุณกล่อมเกลาคุณให้เป็นคนดีเนาะ ชี้แนะคุณ ไม่ใช่คุณเป็นคนไม่ดี คือว่าเสริมตัวเองให้ดียิ่งยิ่งเนาะ เสริมตัวเองให้ดียิ่งยิ่ง 1เหรียญนะจ๊ะ 1เหรียญคือโชคลาภลอยวาสนา มาเต็มเลยจ้า มาเต็มนะจ๊ะ นี่เลย นี่เลย Hierophant เจ้าชะตาคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนคุณมาตั้งแต่อดีตชาติเลยมั้งเนาะ ดูแลคุณหนุนคุณ ทุกๆช่องทางเลย Queen of Cup คุณจะเป็นคนที่มีความสุขมากในที่นี้เนาะ ณ เวลานี้ท่านจะดูแลคุณ กระเทาะคุณ สิ่งใดที่มันไม่ดีท่านจะกระเทาะแล้วก็แคะแกะเกาให้คุณ <laughs> เขาเรียกอะไรนะ ให้คุณสว่างไสวในหน้าที่การงานและก็อาชีพเนาะ ชีวิตคุณก็จะสว่างไสว เพราะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ คุณเป็นลูกรักของท่าน ท่านจะคอยหนุนสิ่งไหนที่ติดที่ขัด ท่านจะช่วยให้คุณมีสติปัญญาความรู้ พิจารณาทุกๆเรื่องให้สว่างไสวเนาะ ไม่ให้คุณเครียด ไม่ให้คุณวิตกกังวล ให้คุณพบทางออกที่ดี นี่เลยค่ะ 10เหรียญเห็นไหมคะ เงินทองของคุณไม่ขาดมือแน่นอน หลั่งไหลเข้ามาทุกๆช่องทาง โชคลาภหลั่งไหลทุกๆช่องทาง ใบสุดท้ายเจ้าชะตาคุณจะเป็นคนมีความสุขมาก หัวท้ายอย่างสวยงาม ไพ่5ใบจัดว่าสวยมากเลยนะคะ เจ้าชะตา เดี๋ยวเราจะมาเปิดกัน10ใบนะคะ10ใบนี้จะบอกกล่าวสิ่งใดคุณเจ้าชะตาตัวตนของคุณ คุณจะได้กระเทาะ ตัวตนของคุณจะถูกกระเทาะ และขยับขยายในทิศทางไหน1 Eight of Cups 1ถ้วย คุณจะเป็นคนที่มีความสุขมาก มีความสุข มีความอ่อนโยน เป็นคนที่มีแต่คนรัก เป็นคนที่มีแต่คนรักเมตตาช่วยเหลือ Page of Wands นะคะ เด็กถือไม้ คุณจะได้คนช่วยเหลือ คนช่วยอุปถัมภ์ที่เป็นเด็กที่อายุน้อยกว่า ลูกหลานบริวารที่ช่วยเหลือ คุณจะเป็นที่รักของเขาอะลูกหลานบริวารรักคุณ ช่วยเหลือดูแลคุณ Nine of นี่ Nine of Swords Nine of Swords คุณจะพุ่งทะยานก้าวไปข้างหน้า เห็นไหม คุณใช้ยวดยานพาหนะ พุ่งทะยานก้าวไปข้างหน้า พร้อมสู้พร้อมลุยในหน้าที่การงานอาชีพของคุณ คุณจะได้เติบโตสว่างไสวไปในภายภาคหน้า 7ถ้วย คุณจะได้เลือกได้ตัดสินใจ ได้ลงมือทำ เห็นไหมคะ คุณจะมีคนหยิบยื่น มือมาหลายๆมือเห็นไหม จะมาช่วย จะมาให้คุณเลือกว่าจะเอามือไหนดี คุณจะมีตัวเลือกเข้ามาหลากหลายนะคะ ในชีวิตคุณ ตัวเลือกในที่นี้คือช่องทางอาชีพหน้าที่การงานรายได้ ว่าคุณจะหยิบจับสิ่งใดดี หรือทำงานไหนดี ตัวเลือกช้อยของคุณมีมามากมายนะคะ คุณจะสว่างไสวและเบิกบานในการช่องทางหาอาชีพหน้าที่การงาน เดทนะจ๊ะ ปัญหาของคุณเกี่ยวกับลูกหลานบริวาร คนใกล้ชิดสนิทสนม หรือคนใต้ตัวลูกน้องบริวารของคุณ ที่เคลียร์ไม่ได้เคลียร์ไม่ตกบัดนี้จบหมดแล้วนะคะ ลูกน้องบริวารของคุณบอกง่ายว่าง่าย หรือปัญหาที่มีเกี่ยวกับลูกน้องบริวารตัดจบไปหมดนะคะ ชีวิตคุณหลังจากนี้เนาะไม่มีปัญหาใดที่คุณจะเคลียร์ไม่ได้ นับจากเวลานี้คุณจะเคลียร์ทุกๆปัญหาด้วยสติปัญญาของคุณ สองไม้นะคะสองไม้คือการงานที่ขยับขยายที่จะเติบโต นี่เลยจ้ะ คุณจะได้พบโลกใหม่ โลกใหม่ที่สว่างไสว โลกใบใหม่ในที่นี้หมายถึงความกว้างไกลของอาชีพหน้าที่การงานรายได้ที่สว่างไสวเนาะ เป็นโลกโซเชียลหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่คุณทำงานเกี่ยวกับออนไลน์การสื่อสารสังคมของคุณ จะมีคนคอยช่วยเหลือและอุปถัมภ์ ตัวตนของคุณจะถูกกระเทาะแล้วนะจ๊ะกระเทาะให้พบเจอช่องทางที่ดี ควีนถือเหรียญจะไปไหนเล่าเงินทองของคุณก็จะหลั่งไหลมาจากตัวคุณนี่แหละ หลั่งไหลมา จากสติปัญญาของคุณนี่แหละ คุณจะกว้างไกลเป็นที่รู้จักของผู้คน หยิบจับงานใดจะเป็นเงินเป็นทองเนาะ หยิบจับงานใดจะเป็นเงินเป็นทอง ก้าวหน้าแล้วก็สำเร็จเนาะ สุดยอดมากไพ่ออกมาค่อนข้างดีมากเลย10 เหรียญออกมาอีกแล้ว เห็นไหมคะคุณจะหยิบจับสิ่งใดเป็นเงินเป็นทองทุกๆช่องทางจะได้มรดก อสังหาริมทรัพย์อะไรที่เขาพูดกันนะเนาะคุณจะได้มรดกหรือเงินก้อน เงินจากที่ดินขายที่ซื้อที่อะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีเข้ามานะจ๊ะ จะมีเข้ามา หลากหลายช่องทาง มากกว่า1ช่องทางเนาะ คุณทำอาชีพเป็นนายหน้าค้าที่ดินหรืออะไรก็แล้วแต่การติดต่อสื่อสารทุกๆอย่างชีวิตของคุณเห็นไหม การงานของคุณมาทุกๆช่องทางแล้วแต่สติปัญญาความรู้ของคุณที่จะหยิบจะจับที่จะสร้าง6ไม้นะคะ นี่เลย6ไม้คือ Victory Card เนาะ การงานของคุณจะสำเร็จและก็สว่างไสวเห็นไหมคะคุณจะมีชื่อเสียงคุณจะโด่งดังเป็นที่รู้จักของผู้คนเห็นไหมไพ่ใบนี้จะเป็นนักร้องเนาะจะเป็นนักร้อง จะประกาศให้คนได้รู้ได้เห็นว่าคุณเป็นคนที่มีความสุข คุณจะเป็นคนที่มีแต่คนรู้จัก มีแต่คนที่คุณรู้จัก แล้วก็คุณก็จะเป็นคนให้ความสุขผู้คน ให้ความสุขที่นี้การเป็นนักร้องหรือการอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ทำให้คนอื่นมีความสุขด้วยทำให้คนอื่นมีความสุขด้วยตามหน้าไพ่เลยนะคะ The Chariot ชีวิตคุณจะพุ่งทะยานก้าวไปข้างหน้าอย่างสว่างไสว คุณจะได้พบช่องทางที่เจริญเติบโต จะเป็นงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษา หรือ อาจจะได้ไปต่างประเทศ ก็ได้นะคะ หรืออาจจะได้ ยวดยานพาหนะ รถหรืออะไรมาขับมาขี่สักคันหนึ่งเนาะ จะได้ เติบโตทุกๆช่องทาง เห็นไหมคะ ไพ่10เหรียญ1เหรียญ10เหรียญแล้วก็ควีนถือเหรียญแล้วก็ Chariot นี่เลย หรือการงานต่างประเทศของคุณก็ขยับขยาย คุณจะได้กระเทาะตัวตนเปลือกของคุณ ที่เคย อยู่แบบไม่มีใครรู้ใครเห็น ก็คือว่าเหมือนคนทำไมคุณเป็นคนเงียบๆแต่ทำไมผลลัพธ์ของคุณ คุณทำอะไรอยู่ คุณทำอะไรอยู่ตอนนี้ แต่ทำไมผลลัพธ์ในชีวิตหน้าที่การงานของคุณ ถึงพุ่งกระจายถึง ให้คนอื่นได้รู้ได้เห็นว่า เงินคุณมาจากไหน คุณทำงานอะไร ชื่อเสียงของคุณทำไมมาเยอะแยะมากมาย คนภายนอกอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณตรงนี้ คุณได้กระเทาะตัวตนของคุณ ให้คนพวกนั้นได้รู้ได้เห็น นี่เลยจ้ะ10ใบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ ไพ่ บอกกล่าวนะคะ หลังจากนี้จะมีอะไรแนะนำคุณบ้าง จะให้ไพ่อีกสำรับหนึ่ง มาบอกกล่าวคุณนะคะว่าตัวตนของคุณ จะถูกกระเทาะและขยับขยาย ในทิศทางใด หนึ่งไม้เท้าจ้า ตัวตนของคุณจะขยับขยายในหน้าที่การงาน คิงถือไม้นะจ๊ะ คิงถือไม้ คิงถือไม้ตัวตนของคุณจะขยับขยาย จะมีหน้าที่การงานที่สว่างไสวที่มั่นคง คิงก็เป็นไพ่ใหญ่นะจ๊ะ คิงเป็นไพ่ใหญ่ โชค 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 คิงเป็นไพ่ใหญ่ จะเป็นที่รู้จักของผู้คน มีคนนับหน้าถือตา The Sun จ้า โอ้ยสุดยอดมาก คุณจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง มีความก้าวหน้า แล้วก็มีความสว่างไสวในอาชีพหน้าที่การงานของคุณทุกๆช่องทาง ดวงเปิดมากเลย คุณจะได้กระเทาะตัวตนของคุณ ที่คุณเก็บไว้มิดชิด ไม่มีใครรู้ใครเห็นว่าคุณมีสติปัญญา มีความรู้ มีความสามารถ บัดเนี้ย มันจะได้กระจายแสงของคุณ แสงของคุณจะต้องไปกระทบตาใครอีกมากมาย มีทั้งคนรักและก็คนอิจฉาแน่ๆเลย Devil ก็มานะจ๊ะ Devil ก็มา คนอิจฉาตาร้อนคุณคนคิดร้ายกับคุณคนไม่หวังดีก็มาคู่กันกับ The Sun เนาะ มาคู่กันกับ The Sun เห็นไหม ไพ่ใบนี้ก็คือว่า แสงของคุณยิ่งกว้างเท่าไหร่คนที่อิจฉาคุณก็มากมายเท่านั้น คุณจะได้กระเทาะสิ่งเหล่านั้นออก คนที่อิจฉาตาร้อนหรือคนที่ไม่หวังดีกับคุณ คุณจะได้โยนพวกเขาออกจาก ชีวิตของคุณ คุณไม่สนใจพวกเขาเห็นไหมคะ ถึงเขาจะมาให้คุณ หงุดหงิดอารมณ์แค่ไหน คุณก็จะหนีเข้าไปจนได้10 เหรียญก็ออกมาอีกแล้ว10 เหรียญ เห็นไหมจ๊ะคุณจะมีโชคลาภหน้าที่การงานเงินก้อนเข้ามา พวกเขาเหล่านั้นเห็นไหมคนที่ไม่หวังดีกับคุณคนอิจฉาคุณ ทำอะไรคุณไม่ได้นะจ๊ะนี่เลยคุณจะได้กระเทาะตัวตนของคุณคุณจะมีโชคลาภเข้ามาอีโก้คำพูดอารมณ์ทุกๆอย่างที่มีมาหาคุณ มันลดแสงคุณไม่ได้มันลดแสงคุณไม่ได้แสงของคุณถูกแผ่กระจายออกไปให้เขาเห็น ให้คนอิจฉาเล่นนะเนาะ นี่เลยจ้าไนท์ถือดาบ คุณจะพุ่งทะยานก้าวไปข้างหน้าเหมือนกับไพ่สำรับแรกเนาะ คุณจะพุ่งทะยานไปข้างหน้า อย่างไม่หยุดยั้ง หน้าที่การงานของคุณจะเจริญเติบโต อริศัตรูของคุณถึงจะคิดร้ายกับคุณแค่ไหนก็ไม่สามารถทำอะไรคุณได้ คุณกระเทาะเปลือกของคุณจากคุณที่เป็นคนที่ มองดูนิ่งๆต่อไปนี้คุณจะไม่นิ่งแล้วนะคะคุณจะไม่นิ่งแล้วคุณจะขยับขยายแล้วก็จะเติบโต หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยคือความสุขสมบูรณ์นะคะความสุขสมบูรณ์ความเจริญเติบโต ความอิ่มสมบูรณ์ทั้งครอบครัวแล้วก็ความดีงาม ทุกๆช่องทาง7ไม้นะคะ7ไม้คือการงานของคุณที่จะขยับขยายแล้วก็เติบโต นี่เลยขยับขยายแล้วก็เติบโตมาคู่กับ The Sun เห็นไหมคะ ตรงกับ The Sun ไพ่ใบนี้คู่กับไพ่นี้ก็คือว่าความสว่างไสวความอิ่มสมบูรณ์ การงานที่เติบโตขยับขยายคุณจะสู้กับคู่แข่งได้หมด คุณจะมีคู่แข่งมาขนาดไหนแต่คุณก็เอาอยู่ ไนท์ถือถ้วย คุณจะได้พบกับกัลยาณมิตร หรือคนใกล้ชิดสนิทสนมมาคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณ คนคนนี้จะมาคอยกีดกัน จะมาเป็นเกราะป้องกันคุณออกจากสิ่งเลวร้ายทั้งปวง นี้ป้องกันออกจากสิ่งเลวร้าย หรือเขาจะกีดขวางหรือขัดขวางคนที่ไม่หวังดีกับคุณ จะมีกัลยาณมิตรมาช่วย support คุณ อาจจะเป็นคู่รักหรืออาจจะเป็นลูกหลานบริวารก็แล้วแต่เนาะ มาช่วยคุณทุกๆช่องทาง 6เหรียญจ้า 6เหรียญคือคุณเป็นคนใจดี ชอบทำบุญให้ทาน ชอบช่วยเหลือ ชอบแบ่งปัน เงินทองของคุณไม่ขาดสนไม่ขาดสาย หลั่งไหลเข้ามาทุกๆช่องทางเห็นไหมคะ เพียงแต่คุณจะต้องแบ่งปันให้ทาน เงินของคุณที่มีหรือว่าช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก ช่วยเหลือในทุกช่องทาง หมายถึงช่วยเหลือทางสติปัญญาความรู้ ช่วยเท่าที่ช่วยได้นะจ๊ะ ช่วยแบบตัวเองไม่เดือดร้อน 10เหรียญกับ6เหรียญ เมื่อคุณมีพร้อมแล้ว ก็ขอให้คุณช่วยคุณแบ่งปันแค่นั้นเอง มันจะได้เสริมให้คุณตัวตนของคุณยิ่งสว่างไสวยิ่งขึ้น นี่เลยจ้ะ5ถ้วย ความหลังครั้งเก่าหรืออดีตที่ผ่านมา ล้มลุกคลุกคลานมาแค่ไหน ปัจจุบันคุณโฟกัสแต่สิ่งที่เหลืออยู่ โฟกัสสิ่งที่เหลืออยู่ของคุณ สร้างและทำความดีต่อไป โดยไม่ลังเลสงสัย ชีวิตคุณจะถูกกระเทาะให้คุณสว่างไสว แล้วก็ยังประโยชน์ให้ผู้คน ได้รู้ได้เห็น ว่าคุณเป็นคนที่มีความสุข แล้วก็เติบโต เดี๋ยวจะมาเปิดให้อีก5ใบนะจ๊ะว่า จะมีอะไรแนะนำคุณอีก หลังจากนี้ตัวตนของคุณที่ถูกกระเทาะออกมา จะได้ขยับขยายในทางทิศทางใด ควีนถือไม้นะจ๊ะ Queen of Wands เนาะ มีมาทั้ง King ทั้ง Queen เห็นไหมคะ มาทั้ง King ทั้ง Queen แล้วก็มาทั้ง Eight of Cups ก็จะเป็นการเติบโตที่สว่างไสวในชีวิตคุณ เติบโตมากชีวิตของคุณ เติบโตในที่นี้ไม่ใช่ว่าอ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะ คือกินอิ่มนอนหลับมีความสุขนั่นแหละ นี่เลย คุณจะได้พบกับสิ่งที่ไม่คาดฝันนะคะ เหตุเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน ดวงชะตาของคุณจะพลิกผันแบบปุบปับฉับพลัน The Sun กับ The Tower มาตรงกันเนาะ คุณจะได้รับสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ ไม่น่าจะมาถึงคุณ โชคหล่นทับแบบฟุกๆ แบบมาแบบไม่ทัน ไม่คาดฝันนี่เลยจ้ะ โชคมาแบบไม่คาดฝันปัจจุบันทันด่วน ดวงของคุณพร้อมแล้วที่จะได้รับผล กุศลของคุณที่ทำมา สิ่งที่คุณสร้างและลงมือทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเห็นไหมคะ ส่งผลให้คุณแล้วว่าคุณได้สร้างได้ทำแต่ความดีมา แบบปุบปับฉับพลัน ส่งผลให้คุณ มีความรู้มีความสามารถและเด่นดังขึ้น จะได้รับผลลัพธ์แบบปุบปับฉับพลัน สุดยอดมากเลย ชีวิตคุณ10ถ้วยนะจ๊ะ ชีวิตคุณหลังจากนี้จะมีครอบครัวที่อบอุ่น จะมีคนรักครอบครัวที่ สว่างไสวครอบครัวลูกหลานบริวารคนใกล้ชิด คุณพร้อมที่จะดูแลและ support พวกเขาอย่างมีความสุข ไม่ติดขัดและไม่เดือดร้อน จากเมื่อก่อนที่คุณ ทำอะไรฝืดเคืองหรือ ไม่ประสบความสำเร็จหลังจากนี้ หน้ามือเป็นหลังมือแล้วนะจ๊ะ คุณจะได้หยิบจับ กระทำงานทุกงาน ด้วยความสุข คุณจะได้กระเทาะตัวตนของคุณเกี่ยวกับครอบครัวของคุณ ให้มีความสุขเห็นไหมคะ คุณจะได้รับความสุข และได้รับการ support จากครอบครัว ครอบครัวเติบโตขยับขยายดีงามมาก สามดาบออกมาทำไม ไพ่ใบนี้ สิ่งที่เคยติดขัด หรือ ความคับข้องหมองใจเกี่ยวกับครอบครัวของคุณ บัดนี้มันจบลงไปแล้วนะคะ บางครั้งเรื่องที่ไม่เข้าใจกันในครอบครัว อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือความคิดเห็นไม่ตรงกันบัดนี้ เขาเหล่านั้น ฟังคุณ เชื่อฟังคุณและ หันกลับมามองคุณ ด้วยความเชื่อมั่นด้วยความเชื่อมั่น คำพูดทุกอย่างที่เขามีมาให้คุณกระทบกระเทือนหัวใจคุณบัดนี้สิ่งเหล่านั้นมันจะหมดไปนะคะ และถ้าอีกอย่างหนึ่งก็คือระวังความดันเบาหวานหัวใจโรคภัยเกี่ยวกับทรวงอกอันนี้เตือนเฉพาะบุคคลนะคะ เตือนเฉพาะบุคคล สำหรับคนที่เข้ามารับชมนะคะระวังความดันเบาหวานหัวใจแต่ปัญหาในครอบครัวใดๆก็เคลียร์จบไปได้นะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดสามดาบให้ดูนะคะว่ามันคืออะไรหลังจากนี้ สามดาบของคุณเป็นนี่เลยจ้ะเป็น8ไม้นะคะ8ไม้ก็จบไปแล้วนะคะความขัดเคืองความขุ่นข้องสิ่งที่ไม่เข้าใจกันในครอบครัวตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันบัดนี้ชีวิตของคุณจะได้พบความสุขและก็ขยับขยายนะคะ ดีงามสำเร็จแล้วจ้ะหลังจากนี้ตัวตนของคุณจะได้กระเทาะ เปลือกของความทุกข์ โยนทิ้งความทุกข์โศกโรคภัย ทุกอย่างคนที่คิดร้ายหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณไม่หันหลังกลับไปมองพวกเขาอีกแล้ว ถึงเขาจะคิดร้ายยังไง เขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้นะจ๊ะ ตัวตนของคุณจะเป็นตัวตนใหม่ ที่สว่างไสวให้คนอิจฉาเล่นนะจ๊ะ เป็นคนมีความสุข อีกอย่างหนึ่งไพ่ใบนี้จะได้แบบปุบปับฉับพลัน แต่อีกอย่างหนึ่งก็จะแนะนำนะคะ ไปรถไปลาก็ให้ระวังอุบัติเหตุนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ให้ระวังการเตะสะดุดหกล้ม ถ้าหากมีโอกาสย้ายของแต่งบ้านใหม่ได้ก็ดีนะจ๊ะ อันนี้แก้เคล็ดนะจ๊ะ อันนี้แม่หมอก็บอกตามที่รู้มาหรือว่าครูบาอาจารย์บอกมาเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ จะปกปักรักษาคนที่คิดดีทำดีเนาะ ที่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณอยู่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทุกวันนี้ก็ยังเป็นเกราะป้องกันคุณให้พ้นจากวิบากทุกๆช่องทางนะคะ เพียงแต่คุณมีความเชื่อและมีความศรัทธา ท่านก็จะไม่ทิ้งคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่มีโอกาสได้มาอ่านไพ่ให้คุณได้รับฟัง หากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องหรือล่วงเกินผู้ใด แม่หมอก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะคะ ขอบคุณ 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 สวัสดีค่ะ